สวัสดีครับที่ลูก สวัสดีครับผม สวัสดีครับกับ พลายสำลี นะครับช้างน้อยเมืองอุทัย เอาหญ้าให้กินเอาหญ้ามาลงให้กินกองหมดแล้ว ก็เลยว่าบนรถกะว่าไว้กินนักเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะไรอย่างงี้ ไม่ ไม่จะไม่พออิ่ม เดินมากินตามมากิน คันรถพ่วงอย่างที่เราอย่างที่ผมร่อนมานะครับถ้าเป็น ถ้าเป็นในปางที่เลี้ยงนะได้สองเชือกทั้งวันครับ กินน้อยครับช้างที่ปางกินน้อยกินหญ้าน้อย เขาน่าจะรอกินกล้วยเยอะ นะครับให้กินหญ้าน้อย สำลีนี่ วันละคันนะครับเชือกเดียว แต่ก็ยังกินไม่เยอะนะครับยังสำลีเนี่ยยังกินไม่เยอะไม่ยังยังไม่ถึงกับลูกกบ ไวพจน์จารึกนะครับโอ้โหสามเชือกนู้น ถ้าตัดให้กินนี้น่าจะกินแบบ คันรถนี่จารึกนี่น่าจะสามสี่คำ เพราะเขากินดีครับ จารึกไวพจน์นี่เขากินดี เพราะว่าเคยไปล่ามรวมกันนี่ก็แล้วเขาหักกิ่งไม้หักหญ้ากินนะครับ กินได้เยอะครับ เขากินจริงจังครับ กินจริงจังถึงได้อ้วนใหญ่ ให้ อย่าไปสะบัดเล่นตี้ <laughs> กินมันจริงๆจังที่ลูก ตัดมันเหนื่อยนะ รู้ป่ะ พ่อก็ยกก็แยก หลังอะ หนูกินให้มันคุ้มๆลูก ไม่ได้ออกทำงานหลายวันนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีตังค์ซื้อกล้วยซื้อน้ำมันเติมรถแล้วนะเราอะ นี่ขวดน้ำมันครับเติมรถ เติมเครื่องตัดหญ้า น้ำมันเดี๋ยวนี้ก็แพงครับโอ้โห อ่ามันเป็นน้ำมันขายปลีกอ่าบ้านนอกกันนะครับเนาะ อ่าแบบหลอดหลอดหมุนห้าลิตรแล้วก็เทียลิตร สี่สิบหกแล้วครับ โอ้โห ประเทศเรา ตอนนี้เราใช้น้ำมันแพงขนาดนี้แล้วครับ เบนซินเบนซินสี่สิบหกเอ่ออย่างผมเติมผสมนะครับก็ใส่เครื่องตัดหญ้าด้วยมอไซค์ด้วยก็มันตกมาห้าสิบบาท นะครับทุกวันนี้ วันละลิตรก็ห้าสิบบาทเติมมอไซค์ด้วยเครื่องตัดหญ้าด้วยนะครับ โอ้ เราต้องมาใช้ของแพงนะครับ หาเงิน หาเงินเพื่อเลี้ยงชีพทุกวันนะแทบไม่ทันนะครับ ในยุคอะไร ของแพงนะครับ เอ่อข้าวของเกษตรก็ก็มีแพงนะครับมีมันมันสำปะหลังก็เจ็ดแปดบาทนะครับ มันเส้นมันแห้งนะครับก็เจ็ดแปดบาทก็ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ถ้าราคานี้ก็ช่วยเกษตรกรได้อยู่นะครับแต่ที่สำคัญ ปุ๋ย ปุ๋ยยูเรียวันนี้ไปถึงพันหกพันเจ็ดนะครับอย่างน้อยมีพันห้าคิดไปเลยครับพันห้าถ้าเขาใส่ไร่ละลูกนะครับโอ้โห แต่แต่มันไปบวกกับน้ำมันแพงปุ๋ยแพงนะครับถึงถึงราคาเกษตรจะปรับตัวให้นะครับ แต่ก็ยังเหลือน้อยอยู่ดีครับยิ่งถ้าข้าวเนี่ย น่าจะน่าจะน้อยเลยนะครับวันเนี้ย ข้าวโพดไอ้ข้าวโพดก็ไม่มีค่อยเกี่ยวกันแล้วหมดหน้าหมดฤดูไปแล้ว อ่า อ้อยก็หมดฤดูไปแล้วครับตอนนี้มันสำปะหลังก็หมดฤดูแล้วครับอ่าพอเริ่มจับหน้าฝนกันน้อยแล้วครับ คือของมันมาแพงตอนเกษตรกรลงทุนนะครับแล้วก็ เหมือนซื้อผลผลิตแพงแต่แต่ก็ไม่ค่อยมีคนผลผลิตขายนะครับ ผลผลิตก็จะไปอยู่ในมืออยู่ในโกดังหมดแล้วครับช่วงเนี้ย ผลผลิตของชาวไร่ชาวนาจะไปอยู่ในโกดังหมดแล้วครับก็จะไปตกอยู่กับพ่อค้าคนกลาง ที่จะร่ำรวย นะครับ มัน มันมันมันไม่มีผลถึงเกษตรกรตัวจริงนะครับทุกวันเนี่ย ไอ ไอไอไอเม็ดเงินจำนวนมหาศาลที่ว่าของแพงของขึ้นนะครับ คุยเรื่องช้างไปคุยเรื่อง แต่มันก็ต้องคุยครับมันเกี่ยวเนื่องกันเนาะ เราเลี้ยงช้างเราก็ซื้อน้ำมันนะครับตัดหญ้า มันก็เกี่ยวเนื่องกันไปหมดนั่นแหละครับ ข้าวของแพง เลี้ยงช้างก็ยังต้องกินมาม่าอยู่ครับ ก็เดี๋ยวถ้ามาม่าขึ้นอีกก็ไปอีก เมื่อวานก็กินมาม่าครับ กลางวันนะครับที่ห้างนี้ที่ห้างเราเนี่ยครับ พอเรามีเตาแก๊สเล็กๆ เอฟ ซี ซื้อให้ครับ เตาแก๊สอ่ากระป๋องอะ เอฟ ซี ซื้อให้ ใช้ต้มมาม่าก็พอได้กินครับ มื้อกลางวันเดินเก็บผัก เก็บผักเก็บหญ้าใส่มาม่ากินหิวหิวยังไม่ต้องถึงไม่ต้องไม่ต้องกลับบ้านนะครับ นะครับบ้านถ้ากลับบ้านก็ไปกินข้าว ครับเพราะว่า ส่วนมากผมก็จะเฝ้าทั้งวันยิ่งช่วงนี้ยอกไปไหนไม่ได้ครับ ไปไหนไม่ไหวต้องนอนเฝ้า ไปตัดหญ้า เตรียมไว้ให้แล้วก็นอนเฝ้าช้างอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ ช้างกับม้า ชาลีก็สำลีนะครับ กินพุงป่องครับ ลูกชายแม่กินพุงป่องอ่ะ เออไม่รู้ว่าอ้วนขึ้นบ้างไหมนะครับเดี๋ยวเราถ้าอยากรู้ว่าอ้วนขึ้นหรือใหญ่ขึ้นต้อง ต้องไปลองชั่งน้ำหนักดูเพราะเมื่อแรกมาเราชั่งได้ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบโลนะครับ งวดนั้นหวยออก <laughs> แม่ซีก็บอกอะไรนะ เอ่อ ซื้อหนึ่งห้าศูนย์ ตัดหนึ่งห้า แต่ไม่ตัดหนึ่งศูนย์ <laughs> แกยังว่าอยู่ ช่วงที่ สำลีเรามาแรกๆนะครับก็ที่เพิ่งออกหัดออกหัดออกนอกบ้านนะครับตอนนั้น ก็เลยเอาไปชั่งกิโลกัน ช่วงที่สร้างความคุ้นเคยทำความคุ้นเคยนะครับ ไปไหนมาไหนตอนก็ไปกันสามคน นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เวลาเราจะไปไหน เวลาจะไปไหนคนเดียวก็ได้แหละครับ แต่เดินนะครับถ้ารถยนต์รถยนต์สิบล้อก็ยังต้อง ผมก็ต้องอยู่ข้างหลังเป็นเพื่อนเหมือนเดิมต้องเฝ้าครับ เกรง เพราะเขายังไม่ไม่ชินอะไรกับใครมากมายนะ กินดี กินได้ กินเข้าไปลูก หามาให้แล้วอะ ก็ถ้าดูงาข้างๆจะยาวได้เป็นคืบครับ แต่ถ้าไปมองด้านหน้าโผล่มานิดเดียวนะครับ ยังไม่พ้นงวงเท่าไหร่ครับ อืม อย่าสะบัดสะโบกสิ ให้เกลื่อนหมดในย่าหนูอะ ให้พออิ่มอะ นะครับก็ไม่ไม่รู้ว่าจะคุยเรื่องอะไรวันๆนะไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไร ไอ้หนูสวัสดีครับก่อนลูก เออสวัสดีครับแม่ๆนะครับสวัสดีครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับก็ขอให้ทุกท่าน อยู่รอดปลอดภัยจากโรคระบาดนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทำอะไรก็ได้ครับผม ถ้าพลาดมาเรื่องสุขภาพนี้แย่ทันทีครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกการติดตามนะครับผมสวัสดีครับ